สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ สัปดาห์นี้นะคะจะไม่ได้เขียนนะคะให้นักเรียนฟังคลิปนะคะอ่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตนะคะหรือว่าการที่เราเข้าใช้ Google นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูนะคะเด็กๆคิดว่า Google Map เนี่ยนะคะกับ การฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกันหรือไม่อ่าเกี่ยวกันยังไงนะไปดูนะคะ เด็กๆเคยใช้ Google Map หรือไม่คะ มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันยังไง Google Map เนี่ย นักเรียนสามารถค้นหาร้านอาหารนะคะ หรือว่าบ้าน พักนะคะของคนอื่นที่แบบเรามีที่อยู่แล้วนะ เราสามารถรู้บ้านเลขที่เขาตำบลนะคะอำเภอจังหวัด แล้วเราก็ search เข้าไปใน Google Map นะคะ Google Map ก็จะนำทางเราไปนะคะ หรือว่าอย่างเราจะไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ search ชื่อสวนสัตว์แล้วเราก็ เดินทางตาม จี พี เอส หรือว่า Google Map ได้เลยนะคะ อ่า Google Map นะคะ เป็นบริการของ Google ที่ใช้บริการเทคโนโลยีนะคะ ด้านแผนที่นะคะ ให้มีประสิทธิภาพนะคะ ใช้งานได้ง่ายและให้ข้อมูล ของธุรกิจในท้องถิ่นนะคะ ได้แก่ที่ตั้งธุรกิจ รายละเอียดนะคะ การติดต่อและเส้นทางการขับขี่นะคะ อ่าวิธีใช้ Google Map นะคะ เรามาดูนะ ถ้านักเรียนมีแอป Google Map นักเรียนก็เข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีนักเรียนก็จะเข้า Google นะคะ แล้วก็ search คำว่าแผนที่ เราจะพิมพ์สถานที่ลงไปลง อย่างเช่น ถ้านักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนต้องการมาโรงเรียน นักเรียนจะพิมพ์ชื่อโรงเรียนลงไปนะคะ โรงเรียนเทศบาลสิบนะคะ อนุบาลเทศบาลเมืองสระบุรีนะคะ เราจะเดินทางโดยอะไร รถยนต์ หรือว่าจักรยาน หรือว่าวิ่ง รถไฟ เครื่องบินมีหมดนะคะ เส้นทาง อ่ะเห็นไหมคะ พอเรา search เข้าไปใช่ไหม เห็นไหม เห็นแผนที่ไหม โอ้โห อันนี้จะเป็นแผนที่แบบสามมิติเลยนะคะ แล้วก็จะมีไอคอนรูปคนเห็นไหมคะ นักเรียนสามารถลากไอคอนรูปคนเนี่ยมาอยู่ตรง แผนที่นะคะ แล้วนักเรียนมองไปรอบๆเห็นไหม มันจะเป็นพื้นที่ที่เหมือน ไม่ใช่เสมือนจริงมันเป็นพื้นที่จริงๆเลยนะคะ แต่ตามระยะเวลาจะไม่เหมือนกันนะคะ มาช่วยกันนะคะ ค้นหาคำตอบจาก Google Map กันเถอะนะคะ นี่อันนี้จะมีข้อหนึ่งถึงสิบนะคะ จากบ้านจนถึงโรงเรียนเป็นวิธีการเดินทางที่เร็วที่สุดนะคะ สอง ถ้าเดินจากบ้านนะคะ มาถึงโรงเรียนใช้เวลาเดินทางกี่นาที อันนี้คือคำถามนะคะ ไม่ต้องทำนะ อ่าอันนี้นะคะ Google Map นะ มาดูว่า Google เนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ มี Google Form Google แปลภาษานะคะ แล้วก็ Google Earth นะคะ Google Drive Google นะคะ เป็นการค้นหาข้อมูล